สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นั่นเป็นภาพข่าวเหตุการณ์ความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องส่งผลให้มีผู้ที่บาดเจ็บและก็เสียชีวิตเป็นจำนวนมากครับ
ค่ะและกลุ่มคนที่มักจะตกเป็นเป้าหมายในการลอบทำร้ายนั่นคือคุณครูนั่นเองนะคะซึ่งที่ผ่านมาต้องบอกว่ามีคุณครูผู้เคราะห์ร้ายสังเวยชีวิตให้กับเหตุการณ์ความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ถึง158ท่านและบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากค่ะ
และถึงแม้ว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับครูใต้อยู่บ่อยครั้งนะครับสร้างความเสียหายจำนวนมากแต่ก็มีคุณครูจำนวนไม่น้อยครับที่ยังยืนหยัดที่จะปฏิบัติหน้าที่เป็นแม่พิมพ์ของชาติอย่างต่อเนื่องอย่างกล้าหาญถึงแม้ว่าตัวเองนั้นจะเคยเกือบตายเพราะถูกลอบทำร้ายก็ตาม
เพราะอะไรนะคะว่าทำไมคุณครูเหล่านั้นถึงยังกล้าเสี่ยงชีวิตนะคะทำหน้าที่แม่พิมพ์ของชาติต่อไปวันนี้ VIP ของเรามีคำตอบค่ะขอต้อนรับคุณครูใต้หัวใจเพชรนะคะคุณครูสุภวรรณใจเรืองและคุณครูไพโรจน์ศรีเมืองค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้คุณครูทั้งสองท่านสอนอยู่ที่ไหนแล้วก็ชั้นอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ สอนอยู่ที่โรงเรียน อนุบาลเบตงสุภาพอนุสรณ์ค่ะ
ชั้นไหนบ้างครับ
สอนเฉพาะชั้นอนุบาลค่ะ
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนี่สอนมากกว่านี้ใช่ไหมครับ
เมื่อก่อนคือจะเป็นครูประจำชั้นนะคะ คือสอนอนุบาลมาตลอด เมื่อก่อน บรรจุครั้งแรกที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสค่ะ เมื่อได้แล้วก็อยู่ที่นั่นตลอด
ทางครูไพโรจน์บ้างนะคะครูไพโรจน์สอนอะไรอยู่คะที่ไหนคะ
โรงเรียนเดิม โรงเรียนบ้านลือมุครับ กรุงปีนัง เป็นพื้นที่สีแดง
ค่ะสอนวิชาอะไรคะ
ก็ สอนคณิตศาสตร์
เด็กปออะไรคะ
พละศึกษาลูกเสือเนี่ยสุขศึกษาพวกนี้ครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังสอนเหมือนเดิมอยู่ป.5 ป.6
ค่ะ
ครับ
ทั้งสองท่านสอนภาคใต้มากี่ปีคุณครูไพโรจน์สอนมากี่ปีแล้วคะ
36 35 ปี
โอ้โห
อืม
บรรจุ21นะ
โอ้โห35 ปีแล้วคุณครูสุภวรรณนะคะ สอนมากี่ปีแล้วคะที่ภาคใต้
17 ปีค่ะ
11โอ้โห เยอะ ทราบว่าคุณครูโดนลอบทำร้ายนะคะจากเหตุการณ์ในความไม่สงบของภาคใต้เนี่ยนะคะ อาการแต่ละท่านเป็นยังไงบ้างตอนนี้ยังเจ็บอยู่ตรงไหนเอาเริ่มจากคุณครูไพโรจน์ก่อนค่ะ
ต้องไปหาหมอทุกเดือน
โดนตรงไหนยังไงคะ
โดน ที่แขนแล้วมือก็รีบอยู่แล้ว
อืม
แขนนี้ทะลุ
คือโดนยิงมาตรงนี้เลย
แล้วก็ที่ชายโครง
อืม
โดนกระดูกสันหลังนะครับ
โอ้
แตกข้อที่11ความจริงก็หมอบอกว่า เคสของผมนี่เดินไม่ได้ แต่ก็เป็นคนเล่นกีฬาครับชอบกีฬาก็พยายามออกกำลังกาย
เห็นว่า เรื่องของการขับถ่ายก็ไม่ค่อยดีด้วยครับ
เพราะ
ทำไมอะครับ
ที่โดนเนี่ยที่แขนนี่เส้นประสาทมันขาดหมดนะครับ
ครับ
ต้องผ่าตัดครั้งที่2หลังจากออกจากโรงพยาบาลไป2 เดือนกว่า แล้วต้อง มาผ่าตัดใหม่ เส้นประสาทมือนี่ขาดใช้การไม่ได้หมดแล้ว
เอาแล้วทำไมยังขยับได้นะครับคุณครู
ตอนนี้ขยับได้เฉพาะกำอย่างนี้เนี่ยแล้วก็ หุบ ได้เฉพาะหัวแม่มือ
บริหาร
ได้อย่างนี้อย่างเดียวครับนี่มันได้หมด
อืม
และการเขียนเขินอะไรอย่างนี้ มันก็
ไม่ปกติครับ
อืม
จะลำบากมันจะไม่เหมือนเดิม
ลำบากมากใช่ครับ
อืม
เรื่องครูสุภวรรณล่ะคะโดนที่ไหนยังไงคะ
ก็โดน2 นัดเหมือนกันค่ะ
ค่ะเข้าที่ตรงไหนคะ
ก็นัดแรกก็คือที่มือ
ครับ
ที่ตรงนี้ค่ะเพราะว่า เอามือไป ปิดหัวลูกค่ะไม่ให้เขายิง ลูกสาวของครูอายุ18 ปีแล้วนะคะตอนนั้น
ค่ะ
ก็
โดนที่มือเสร็จแล้วมาโดนที่ไหนต่อคะ
แล้วก็สลบเลยช็อกสลบเลยแค่โดนที่มือนี่ก็ช็อกสลบแล้วเพราะว่าเห็นลูกโดนยิง
อืม อืม
ฟื้นขึ้นมาก็คือ
อืม
เขายิงจากที่มุมปากตรงนี้นะคะมาทะลุ ตรงนี้ มาทะลุ
อ๋อเห็นแล้วค่ะเห็นแผล
หูด้านนี้ไม่ได้ยินเลย
ค่ะ
แล้วก็ปาดคอด้วย
อืม ปาดคอด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
ตอนแรกก็ถามคุณหมอ ว่าทำไม ต้องให้ครูมีแผลอย่างนี้ด้วยมีความจำเป็นอะไร ก็คุณหมอบอกว่าไม่ใช่ฝีมือหมอนะ
อืม
หมอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นโดนอะไร ก็เลยพูดว่าสงสัยโดนกระจกรถบาดมั้ง ก็ หมอบอกว่าไม่ใช่กระจกเป็นของมีคม
อืม
ซึ่งตอนนั้น ในเหตุการณ์เดียวกันครูก็ได้เห็นตอนที่ผู้โดยสารผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างหน้า วิ่งหนีคนร้ายไป คนร้ายเขาวิ่งตามไปแล้วก็เอามีดสปาร์ต้าไปสับหน้าเขาเละเลยแล้วก็ยิงท้องด้วย
อืม
ในเหตุการณ์เดียวกันนั้นนะคะก่อนที่เขาจะขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตรงเราแล้วตอนนี้อาการคุณครูเป็นไงบ้างคะอาการณปัจจุบันนี้
การทรงตัวจะไม่ดีเพราะว่า ที่หูนี้มันจะเป็นจุด
ครับ
ศูนย์ อะไรเขาเรียก
ศูนย์รวมประสาท
ใช่ด้วยค่ะตรงนั้นแล้วก็
ทรงตัว
ซีกหน้านี้จะเสียไปเลยเพราะว่าเส้นประสาทจะถูกตัดไปนะคะ
ครับ
แล้วก็การมองไม่ชัดหูนี่ไม่ได้ยินอยู่แล้วพูดไม่ชัด
อืม
มีหลายอย่างอะค่ะไม่สบายบ่อยเพราะว่าต่อมน้ำเหลืองนี่ก็หายไปข้างหนึ่ง
อืม
ค่ะ
อืม
ต้อง ขออนุญาตให้คุณครูทั้งสองท่านช่วยเล่าเหตุการณ์วันที่เกิดเหตุหน่อยได้ไหมครับว่า มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรเวลาเท่าไหร่
ของผมนี่ มันที่3 กุมภา 3 กุมภา 49 เวลาประมาณ 15 นาฬิกา
บ่ายสามนั่นเองค่ะ
บ่าย 3โรงเรียนเลิก
ค่ะ
ตอนเลิกเรียนออกมาถนนใหญ่ สายเบตงนะครับ โรงเรียนมันอยู่ในซอยเข้าไปก็ จากถนนใหญ่700 เมตร
อืม
โดยสารมาพร้อมเพื่อนครัวครับ ในรถส่วนตัวก็
คุณครูขับเอง
ขับเอง
ค่ะ
นั่งมา6 คนทั้งผมนะครับ
ค่ะ
ก็มาถึงปากทางก็มองทางขวาแล้วก็ มีเดินมาแล้วครับ แต่ตอนนั้น ไม่เฉลียวใจเลย ไม่คิด
คิดว่าคนเดิน
เดินถือปืนมาเหรอคะ
ครับ
ค่ะแล้วไงคะ
ก็ไม่คิดว่า มันจะเป็นเรื่องจริงไงครับ ทุกคนในรถก็ตะโกนบอกว่า ออกรถเร็วมันช็อกเลยครับ ออกเร็วไม่ได้นะ ก็โดนแขนก่อน แล้วก็ล้มตัวเอียงไปครับด้วยความแรงของมันนะ
อืม
แล้วก็ยิงมาอีกนัดหนึ่งก็ไปโดนน้องเขาที่นั่งข้างเป็นน้องผู้ชาย
ครับ
ก็โดนที่หัวเข่าโดนที่แขนกันแล้วก็ไปยิงที่แคปข้างหลังนะครับ เป็นรถกระบะแคป ก็โดนน้อง ผู้หญิง อาจารย์จินตนาทองแป้นนะครับที่เคยออกข่าว อยู่บ่อยๆนะครับ
อืม
เดี๋ยวนี้เดินไม่ได้ โดนกระดูกสันหลัง เดินไม่ได้เดินไม่ได้ครับ แล้วก็น้อง อาจารย์พระดีพิญโยนี้ก็ โดนที่แขน อาจารย์วัชราพรนี่ก็โดนที่นิ้ว จากการทะลุของกระสุนนะครับ แล้วมีน้องคนหนึ่งที่ กำลังจะแต่งงานอยู่พอดี ไม่โดนคนนี้โชคดีมากครับ ก็นั่งซ้ายมือสุดของในแคปนะครับแล้วมาแถม ที่คนขับก็ที่ผมนี่อีกนัดหนึ่งนัดสุดท้ายนี่หนักเลยครับ
โดนตรงไหนครับ
ชายโครง แล้วไปจ่อที่อยู่ที่หัวใจนี่ไปทะลุไปจ่ออยู่ใกล้หัวใจครับ
อืม
ถ้าตอนที่ผ่าตัดนี่ไม่เอาออกนะครับ หมอไม่เอาออก
ตอนนี้คือกระสุนยังอยู่เหรอครับ
ออกแล้วครับ
คือที่ไปด้วยกันเนี่ยโดนทุกคนเลยใช่ไหมครับเว้นคนเดียวคนที่จะแต่งงาน
เว้นคนเดียวครับ
คือตอนนั้นก็ยังมีสติอยู่เนี่ยได้มีโอกาสหรือว่าได้ขอร้องเอาชีวิต
อ๋อ
จากคนร้ายไหมครับ
ไม่ได้พูดกันเลย
ไม่มีบอกยา
ยาไม่มีเวลาได้พูดกัน
มันคงช็อกมันเป็นอารมณ์ช็อกไหมคะ
อารมณ์ช็อกก็เกร็งอย่างนั้นด้วยคมกระสุนมากกว่าครับ แล้วก็มาถึงโรงพยาบาลก็ สลบที่โรงพยาบาลพอดี
ยังมีสติตลอดแต่ไปสลบตรงนั้น
ครับ
ตอนนี้มันมีผลกับร่างกายเราไงคะที่เราเจออย่างนี้ถึงแม้เราจะเดินได้มันมีผลไหมคะกับร่างกายนะตอนนี้
มีมากเลยครับ
มีเจออะไรบ้างคะที่มันเป็นอยู่ผลจากการที่โดนยิง
เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่ใช้ เมื่อมันสัมผัส มันจะไปมันเกี่ยวข้องกับระบบเส้นประสาท
ค่ะ
ก็มันเจ็บ แปลบๆตลอดเวลาครับ
อย่างนี้ถ้าสัมผัสสมมติเสื้อผ้าโดนแล้วเจ็บในการสัมผัสการจับอะไรโดนมันก็เจ็บหมดสิ
เจ็บนะครับ
ห่มผ้าห่มอะไรก็ต้องเจ็บเลยล่ะคืออะไรมาโดนไม่ได้ว่างี้
ว่างั้นนะครับ คือไม่จำเป็นก็ไม่ห่ม
ครับทราบว่า ไตเสียหายไปด้วย
ไตนี่โดนซ่อมไปนะครับ 40% เพราะนั้นตอนนี้ ในช่วงบ่ายๆนี้เท้าจะบวม
เพราะไตทำงานไม่ได้เต็มที่
ครับเท้าจะบวม หลังเท้าจะบวมติ่งเนี่ย
ครับ
ค่ะใช้เวลารักษาตัวอยู่นานไหมคะคุณครู
นอนอยู่โรงพยาบาลเลยครับ
ค่ะ
2 เดือนกว่านะ
โอ้โห
2 เดือนกว่านี้ต้องออกจากโรงพยาบาลก็มากายภาพที่บ้าน มาฝึกเดิน
ครับ
ตอนเช้าก็เดินได้ ประมาณ10 เมตรก็กลับแล้ว ก็พยายามเวียนเวียนจนรอบซอยก็
แต่ต้องออกพยายามมันออกกำลังกาย เอาทีนี้มาทางครูสุภวรรณดีกว่าว่าเหตุการณ์วันนั้นเกิดอะไรขึ้นวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่15 มีนาคม 2550 นี่คือจะเป็นวันที่ทางโรงเรียนเชิญผู้ปกครองไปประชุม นะคะเพื่อที่จะรับใบรบอะไรอย่างนี้เป็นครั้งสุดท้าย
ค่ะ
วันที่14 ครูแล้วก็ลูกสาวก็เลยออกเดินทาง โดยสารรถตู้ค่ะประจำทางสาย เบตงหาดใหญ่นะคะ
ค่ะ
ก็ผ่านไปทางถนนสาย 410 นะคะ ทางที่จะไปเบตงนี่คือเป็นทางที่ต้องผ่านภูเขาซึ่ง เป็นทางคดเคี้ยวมากเลยค่ะมีทั้งเหวทั้งอะไร ไปได้พักหนึ่ง ก็เห็นต้นไม้ถูกตัดขวางทางล้มอยู่ขวางทางนั้น
ขวางถนนเลย
นะคะ คนขับพอเห็นแบบนั้นก็ รู้ว่าต้องมีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นแน่เลยก็เบรกรถแล้วก็เลี้ยวกลับ พอเลี้ยวกลับก็ได้ยินเสียงปืนทั้งด้านหน้าด้านหลัง